ให้คีโมทั้งหมดไป 16 ครั้ง 16 ครั้งก็ประมาณ 16 เดือนได้ ทรุดไปหมดเลย ติดเชื้อในกระแสเลือด ติดเชื้อในปอด ติดเชื้อแบคทีเรีย ติดเชื้อไปหมดฮะ ไม่คิดว่ารอดอะ
มีเด็กคนหนึ่งครับเขารักคณิตศาสตร์ชอบคิดชอบคำนวณแต่ว่าวันหนึ่งเนี่ยรู้สึกไม่สบายก็เลยไปตรวจและผลตรวจก็ออกมาว่า เป็นมะเร็งขั้นที่3ครับ น้องสามารถเอาชนะมะเร็งได้และก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดของการคิดคำนวณได้เหรียญทองจากคณิตศาสตร์โอลิมปิก
สวัสดีครับ ผมชื่อสเตฟานควินนะครับ ชื่อเล่นชื่อสเตฟครับ ตอนแรกผมก็ท้อครับ คิดว่าอาจจะจบตอนนั้นเลยก็ได้ แต่ว่าด้วยกำลังใจจากเพื่อนแล้วก็ครอบครัวก็เลยสู้ขึ้นมาได้ครับ
ในฐานะที่พี่เอาพูดตรงๆภาษาชาวบ้านโง่เลขมากเนี่ยจริงๆแล้ว
ครับ ครับ
ทำยังไงถึงจะทำแบบวิชาพวกคณิตศาสตร์ให้ได้ดี
พยายามคิดว่ามันเป็นสิ่งสนุกครับ ถ้าเราเหมือนเราชอบกับมัน เราสนุกกับมันเราก็ทำได้เราพัฒนาต่อได้อีก
ทั้ง3ท่านคุ้นๆชื่อนี้ไหมครับ อาจารย์ชัยณรงค์มนเทียนวิเชียรฉาย
IQ 180 I อ่า
IQ 180 โจทย์จะมีตัวเลข4ตัวเลขแล้วให้ทำอะไรก็ได้ให้ได้ 24นึกออกไหมครับเช่นผมบอกว่า6
อ่า
8 4 2ให้ได้ 24ฮะ
รู้แล้ว
อ๋อ
รู้แล้วครับ
เมื่อกี้พี่คุยกันเล่นๆหนูรู้เลยเหรอ
รู้ครับ
อาจจะ6 8 4 2ได้อะไรครับ
ได้24ได้ครับ
ทำยังไงครับ
เอา6ลบ2เป็น4 4คูณ4เป็น
4 4
16 บวก 8
16 ครับ บวก 8
16 เป็น
24
24
24
อ่า
ยังไม่ทันเริ่ม
ยังงงอยู่กับไอ้6กับ4 อยู่เลย
กำลังจะจดอยู่พอดีคิดออกไปแล้ว
นั่นคือเกม 24 ในสมัยนั้นเพื่อความชัดเจนในการกำหนดโจทย์เนี่ยทั้ง3ท่านเป็นคนกำหนดโจทย์
ครับ
โอเค
ทีมงานครับขออุปกรณ์หน่อยครับ ที่เราเคยเห็นเกม 24 เนี่ยจะมาจากชุดคำถามที่มีตัวเลข 4 ตัว
ครับ
แต่ของเราขอยากขึ้น ตัวเลขยากขึ้นเป็น2เท่าจาก 4 เพิ่มเป็น 8 ตัวคำถามครับสเต็ปต้องคิดคำนวณว่าทำอะไรก็ได้ให้รวมกันแล้วได้ 24 โจทย์ข้อแรกมาจาก Professor หอยครับ ตัวเลขตัวที่1ครับ
1 9 7 6 4 4 3 5
ได้แล้วครับ
ได้แล้วครับ ที่เขียนจบเขาบอกเหมือนจะได้แล้ว
ผมเอา4ครับมาบวกกับ4เป็น8ครับทีนี้เอา9ครับลบกับ7จะเหลือ2ครับ
ครับ
เอา6มาหารด้วย2จะเหลือ3ครับ
ครับ
เอา8 3คูณกันได้24ครับคูณ 1ครับ
ครับ ครับ
ได้24
24ครับจริงๆครับ
ด้วย
ผมบอกตามตรงนะ
ความเคารพ
ยังกดไม่ได้เลย
เหมือนกันเลย
ฟังโจทย์จากครูเงาะนะครับ
เอานะ
ครับ
พร้อมครับ
4 9 7 3 2 6 1 0
1ได้แล้ว
ฮะ ทำอะไรบ้างครับ
เก็บ6กับ4ไว้ครับง่ายๆเลย
6กับ4อย่าเพิ่งทำอะไรนะครับอย่าเพิ่งทำอะไร
เอา9 7 3 2 1มาทำอะไรก็ได้ครับผมแล้วคูณ 0 6คูณ4เป็น24บวก0
แล้วคูณ0
อ๋อถูกต้อง
ถูกต้อง
ครูมีศูนย์ไง
ใช่ไม่ ครูเงาะไปมีศูนย์เพราะฉะนั้นมันจะง่าย
โอ้อย่างนี้นี่เอง
อย่าไปมีศูนย์ครับพร้อมที่จะรับโจทย์พี่หรือยังครับเซฟ
ได้เลยครับ
บกทำไงก็ได้5 8 ตัว
5 8 ตัว
5 8 ตัวเอ๊ะเหมือนได้เหมือนได้เหมือนได้ครับ
เฮ้ยชุดนี้ได้ด้วยเหรอ
ได้แล้วครับ
ได้แล้วครับ
มา
ตัวเลข กวนๆของพี่โก้น้องตอบได้แล้วครับ
เชิญครับ
พี่ไม่มีศูนย์ใช่ไหมครับ
ไม่มี
ไม่มี
ไม่เป็นไรครับ5ลบ5ได้0ครับ
ดู
เอา
ดูน้องเขายิ้มเหมือนเวทนา
เหลือ5 6 ตัวนะครับไล่ต่อครับ
ครับผมเอา5คูณ5ครับจะเหลือ25แล้วก็เอา5อีกอันนึงมาหาร5ครับจะได้1 ตอนนี้จะเหลือ5
ครับ
2ตัวครับเอา5ลบ5ได้0ครับ
ครับ
ทีนี้ก็แล้วก็25ลบ1ครับเหลือ24
ชัดเจนมาก โอ้ย ท่านคณะกรรมการครับ
ครับ
ผมว่าตัวเลข8ตัวนี่เราเอาเขาไม่อยู่ครับ
เอาไม่อยู่แล้วค่ะ
ผมขอเพิ่มตัวเลขครับ
ค่ะ
จาก8ตัวขอเป็น15ตัวครับ เดี๋ยวขอกรรมการคิดโจทย์ก่อนนะครับ
เอาครับพร้อมครับ 7 8 6 9 5
ครับ
9 2 4 6 3
4 6 8 2 5
โอเค ได้แล้วครับ
ฮะ ได้แล้วเหรอ
ได้แล้วครับ
บอกวิธีการครับ
ขั้นตอนที่1เอา3บวก5ครับ
เป็น8 ครับ
เป็น 8ครับ9ลบ8เป็น1ครับ
ครับ
9ลบ8ครับ อีกตัวหนึ่งไม่มี 9ลบ 8ครับผมเป็น1ครับ
เป็น 1 ครับ
ทีนี้เอา6ลบ4ครับ
เหลือ2ครับ
2
เป็น2แล้วก็เอา2บวก2ครับ
เป็น4
4
เป็น 4 8ลบ4
ครับ
8หาร4ครับขอโทษครับ
8
เหลือ 2
จะได้2 ครับ
เหลือ2 ครับ
เอา 2บวก2ครับ
ครับ
เป็น4 5 ลบ4เป็น1ครับ
ครับ ครับ
7ลบ6เป็น1แล้วก็จะเหลือ6กับ4ครับเอา6
ครับ
4คูณกันแล้วก็คูณกับ1อีก5ตัวครับ
ก็จะรวมกันเป็น
24
24 ครับ โอ้โห
โกะเราอย่าไปยอม
ใช่หนูเป็นคนไม่ค่อยยอมคนเลยครับครู
อ๋อเราไม่ยอม
ยังไงดีครับ
ยอมไม่ค่อยได้เลย
ยังไงดีครับ
เอาไงดี
24ตัวไหวปะ
ไหวครับ
เฮ้ยนี่พูด
ต้องลองครับ
24 ตัวเลขเหรอครับ
ต้องลองต้องลอง
เดี๋ยวค่อยๆคิดนะลูกรับปากเร็วไปเปล่า
ไม่คิดอะไรแล้วครับ
ไม่คิดอะ
ต้องสู้
ต้องสู้มา24เห
ต้องสู้
24 ตัวเลขนั่นหมายความว่า
รอ ยังไม่มีใครเล่นนะ
24 คนคนละเท่าไหร่
คนละ8ตัวเลขนะครับเดี๋ยวขอเวลากรรมการคิดตัวเลขก่อนครับท่าน
อ๋อ
ได้ครับ
ละ8ตัวเลขครับ
เอานะ
เปลี่ยนฮวงจุ้ยโก้บอกก่อนบ้าง
ครับ
ได้
ได้ครับผม
พี่โก้ครับตัวเลข8ตัวครับ
6
ครับ
4
ครับผม
5
ครับ
2
ครับ
3 9
ครับผม
8
ครับ
7ครับ
7
ครับ
9
ครับ
4
ครับ
3
ครับ
7 4 2 6
คุณหมอครับ
กลัวไหนวะ8 4 2 7 6 3 3 9
ทั้งหมด24ตัวเลขครับ ทำอะไรก็ได้ให้ได้24ครับ
ทำยังไงก็ได้นะฮะให้ได้24
เดี๋ยวนะ หนูจะลองความ
ผมว่าแค่เขียนก็เต็มกระดาน
เขียนก็ไม่รู้
ไม่รู้ไม่มีพื้นที่ให้คำนวณแล้วครับ
หน่อย
7 1 7 7 2 12 7 3 24 7 4 3 6
ได้แล้ว
7 4 3 2
ได้แล้วครับ
ฮะ อะไรนะ
7 4 28
ได้แล้วครับ
เดี๋ยว ได้แล้ว
ได้แล้วครับ
วิธีคิดคือ
ง่ายๆเลยครับเก็บ6ไว้ก่อน
เอา6เก็บไว้นะครับ
เก็บ6 เก็บไว้
แล้วก็เอา2บวก2ครับ
2 บวก2เป็น4
4
4ที่เหลือผมจะเคลียร์ตัวที่เหลือให้หมดเลย ตอนนี้ตัด4ออกไป2ตัวครับ
ครับ
ตัด3ออก2ตัวครับคือหมายถึงเอาไปลบกันครับ
ตัดคือทำไงลูกทำไง ลบกันนะครับ4 ลบ4
ลบกัน
3ลบ3ครับ
แล้วก็มันจะมี4อีกคู่หนึ่งครับ
ครับ
ครับ
3อีกคู่หนึ่ง
ครับ
ครับ
ทีนี้มันจะมี7อยู่
ครับ
เอามาลบกับ2ให้ 5
ครับ
เอามาลบกับ
ตัด 5ครับ
ครับ
7ลบ 6 ครับ7ลบ6
มีตัด6 ด้วยลูก
7ลบ6ครับเป็น
1 1
ครับ
1เอา9ลบ8ครับ
เหลือ1ครับ
เหลือ1ครับทีนี้เอา9ลบ8อีกรอบครับ
เหลือ1
เหลือ1 9ลบ7ครับเป็น2 ครับ
เหลือ 2ครับ
เอา2มาลบกับ1เป็น1ครับมันจะได้1ประมาณ4ตัวและ0อีกประมาณ3ตัวครับ
ครับ
เอาทั้งหมดมาคูณกันฮะมันก็จะได้ 0บวกกันครับ
ก็คือได้0ถูกไหมครับ
บวกกันกับ6คูณ4
คำตอบคือ
24
24ครับ
อยากได้เป็นหมอนข้างให้ทางโรงพยาบาลศิริราชครับ
ทำไมล่ะครับ
คืออยู่ที่นู่นพ่อแม่ก็ไม่ได้เฝ้าครับแล้วก็มีหมอนกับผ้าห่มให้อย่างเดียวครับ แล้วเด็กส่วนใหญ่ก็มักจะนอนไม่ค่อยหลับครับ ผมรู้สึกดีครับที่ได้ใช้ความสามารถของผมเองทำมันทำให้จิตใจเราดีแล้วก็จิตใจคนอื่นที่ได้รับดีด้วยครับ
ไม่คิดว่ารอดอะ มันเป็นจุดที่ มัน เกินกว่าที่จะคิดได้อะไม่เคยคิดว่าตัวเองจะไปถึงจุดนั้น ส่วนมากมันไม่ใช่ความเจ็บปวดแต่มันคือความอ่อนเพลียอ่อนล้าไม่มีแรงทำอะไรไม่ได้แต่ที่หนักกว่าร่างกายคือจิตใจอะ ผมว่าจิตใต้สำนึกผมลึกๆเลย มันก็ยังอยากที่จะอยู่มันอยากที่จะทำอะไรให้มันแบบ สำคัญต่อโลกนี้ คือผมคิดอยู่ตลอดว่าแบบเราเกิดมามันมีโอกาสครั้งเดียวไหนๆเราเกิดมาแล้วเราควรใช้ชีวิตให้ดีที่สุดถึงมันจะโดน ลากไปถึงจุดที่มันตกต่ำมากๆแล้ว เราก็ยังมีชีวิตอยู่ มันก็น่าจะเป็นตรงนั้นที่มันเตือนผมสิ่งที่ทำให้ผมผ่านช่วงเวลานั้นมาได้ก็คือครอบครัวเพื่อน แม้แต่เพื่อนบ้านแล้วก็รวมถึงคนทุกคนที่คอยช่วยเหลือผมมาตลอดคือหลายๆอย่างมันมารวมกันแล้วทำให้ผมนึกขึ้นได้ว่าคนเรา support ผมมาขนาดนี้แล้วแล้วยิ่งผมเห็นคนอื่นที่เขาประสบความสำเร็จได้ด้วย จากเหตุการณ์ที่แบบยิ่งแย่กว่าเราหรือว่าอะไรที่มันแบบ ยุ่งยากกว่ามันก็มีคนที่ทำมาได้เพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าเอ้ยถ้าคนอื่นเขาทำได้ผมก็ทำได้ ขอบคุณทุกคนมากๆที่ช่วยเหลือในครั้งนี้มาถ้าเกิดไม่มีทุกคนชีวิตผมมันก็ไม่น่าจะมาถึงณจุดนี้ได้มันเป็นอะไรที่มันทำให้ผมตื้นตันมากแล้วก็ ถ้าเกิดในอนาคตผมมีโอกาสผมอยากจะเป็นหมอแล้วก็กลับมารักษาไอ้โรคนี้ให้มันหายไปแล้วก็จะได้ไม่ต้องมีคนมาทุกข์ทรมานแบบที่ผม เจอมา ซึ่งก็ ทั้งหมดเกิดขึ้นได้ก็จะเป็นเพราะทุกคนนั่นแหละครับขอบคุณมาก
สเตฟานลูกดีใจที่ได้เห็นอีกครั้งหนึ่งนะ ได้เจอสเตฟานอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ยังจำรอยยิ้มนี้ได้ ยังเป็นรอยยิ้มที่งดงาม แล้วก็เป็นรอยยิ้มที่เป็นความหวังของพวกเราทุกคน ขอส่งกำลังใจให้สเตฟานนะลูก ขอบคุณที่ใช้ชีวิตเพื่อเป็นแรงบันดาลใจ แล้วก็มีเป้าหมายที่มีความหมายต่อพวกเราทุกๆคนนะลูก นี่คือกำลังใจจากพวกเราทุกคนในซูเปอร์เท็นนะลูก
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับสเตฟาน
ขอบคุณมากมาก
สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับ อย่าลืมไปกดพร้อมกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ